สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอยได้พริกแห้งมานะจ้ะ แม่ปอยจะเฮ็ดพริกทอดกรอบนี่จ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปของแม่ปอย แม่ปอยสิทอดบักพริกไว้ถ้ากินเล่นจ้า ไว้ถ้ากินกับข้าวกับตำบักหุ่งจั่งซี้นะ พริกทอดกรอบ นี่จ้า บักพริกที่แม่ปอยเลือกกับบักพริกแห้งนี่ล่ะจ้า แม่ปอยจะตัด ตัดจุกมันออก ตัดจุดบักพริก แล้วก็นี่จ้า เอากรรไกรหนีบจนสุดหน่วยบักพริกเลยจ้า แล้วก็พีออก เอา นี่จ้า เอาเม็ดบักพริกออกเด้อจ้า ไส้บักพริกนะ ถ้าบ่เอาออกไส้บักพริกนะจ้า สิเฮ็ดให้เผ็ดจ้า ได้แบบนี้แล้ว เอาไปแช่น้ำเลยจ้า จ้ะ ตอนนี้แม่ปอยกะผ่าเอาเม็ดบักพริกออกแล้วเรียบร้อยนะจ้ะ เอาไปล้างหลายๆน้ำเลยจ้ะ นี่จ้ะ เม็ดบักพริกนี่ก็อย่าเอาถิ้มนะจ้ะ สามารถเอาไปเพาะได้อีกเด้อจ้ะ ปลูกเป็นต้นบักพริกได้อีกจ้ะ จ้ะ แม่ปอยล้างบักพริกแล้วเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวให้บักพริกสะเด็ดน้ำออกก่อนนะจ้ะ เทลงในชามเลยจ้ะ แม่ปอยจะใส่แป้งทอดกรอบไปช้อนหนึ่งจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็พริกไทย นิดนึง งาขาวนี่ตามใจมักเลยเด้อจ้า มัก หน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลายนะจ้ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ จ้ะ จะได้บักพริกหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เม็ดงาก็จะเกาะเกาะเกาะอยู่ตรงหน่วยบักพริกจ้ะ ตั้งกระทะไฟกลางเลยจ้า น้ำมันเดือดแล้วเทลงเลยจ้า คนเบาๆมือเด้อจ้า อย่าคนแรง จ้ะ พริกเหลืองแล้วจ้ะ ตักขึ้นเลยจ้ะ จ้ะ พริกทอดกรอบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า ฟังเสียงกรอบของบักพริกจ้ะ จ้ะ หอมจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พริกทอดกรอบของแม่ปอยพาเพลินนะจ้า เป็นเมนูทานเล่นนะจ้า ไว้ กินกับข้าวกินกับตำบักหุ่งก็ได้นะจ้า นี่จ้า เม็ดงาโอบถั่วแบบนี้เลยจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ของแม่ปอยพาเพลินเด้อจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีค่ะ